สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับวันนี้จะมาชวนคุยนะครับเกี่ยวกับมุมมองบูรณาการในการมองโลกและการใช้ชีวิตนะครับบนหลักวิถีทางสายกลางอริยมรรคมีองค์แปดประการคำสอนในพุทธศาสนานะครับ ก็คลิปนี้ก็ยังอยู่ในซีรีส์นะครับเรื่องของประสบการณ์ปฏิบัติธรรมนะครับซึ่งเป็นตอนที่สองนะครับซึ่งจะนำประสบการณ์จริงและประสบการณ์ตรงนะครับของการปฏิบัติธรรมของตนเองเนี่ยนะมาแบ่งปันนะครับเพื่อเป็นประโยชน์นะครับกับกัลยาณมิตรทั้งหลายนะซึ่งอาจจะเป็นผู้ที่ประพฤติปฏิบัติธรรมมาเป็นระยะเวลาหนึ่งแล้วหรือว่าเป็นผู้ประพฤติปฏิบัติธรรมใหม่นะครับ ก็เล่าสู่กันฟังตั้งแต่ตอนที่หนึ่งนะครับว่าได้ลงมือประพฤติปฏิบัติธรรมเนี่ยในช่วงวันสองวันสามวันแรกเนี่ยนะครับประสบการณ์ก็บอกว่าโอ้โหไม่เคยเจอมาก่อนนะครับว่าจะมีงานใดในโลกเลยนะครับจะยากเท่ากับการเจริญสติภาวนานะการเอาจิตที่มันดิ้นรนฟุ้งซ่านนะซึ่งเป็นบ่อเกิดของความทุกข์ทั้งหลายเนี่ยให้มันสงบลงได้นะครับให้มันหยุดคิดได้นั่นเองนะเพราะฉะนั้นเป็นงานที่ยากมากนะครับสำหรับใครที่ไม่เคยฝึกฝนเจริญสติภาวนานะครับเขาเรียกว่าไม่เคยที่จะไปหยุดความคิดหรือทำความคิดให้มันแผ่วลงเนี่ยนะหรือพูดง่ายคือความคิดที่เล่นงานเราอยู่ทำให้เกิดเป็นความทุกข์เนี่ยนะครับลองทำดูนะครับจะรู้เลยนะครับว่าไม่เคยมีงานใดในโลกนะครับจะยากนะเท่ากับการเจริญสติภาวนา นะครับการทันความคิดนะครับการหยุดความคิดนั่นเองนะครับอันนี้ก็จะเป็นตอนที่สองนะจะมาเล่าสู่กันฟังว่าหลังจากที่ผ่านไปนะครับประมาณสามวันนะที่ทำเนี่ยนะแค่ทำสมาธิแค่สิบห้านาทียี่สิบนาทีสามสิบนาทีเนี่ยก็เหนื่อยแล้วนะครับจนรู้สึกว่าโอ้เราจะไหวไหมเนี่ยนะครับ แต่ด้วยนิสัยนะที่ผมเล่าสู่ฟังว่าด้วยนิสัยที่เป็นคนเอาจริงเอาจังนะเป็นคนมุ่งมั่นนะคือทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ยตั้งแต่สมัยเรียนหนังสือแล้วนะมัธยมปลายถ้าต้องการจะสอบเทียบนะต้องทำให้ได้ต้องมีวินัยต้องฝึกให้ได้นะครับเรียนในมหาวิทยาลัยยากแค่ไหนก็ลุยก็สู้นะใช้ความภาคเพียรพยายามใช้ความอดทนต่างๆนานานะครับนะสู้ทุกรูปแบบพูดง่ายๆนะครับ เพราะฉะนั้นในปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด เนี่ยนะปีนั้นนี่อายุได้ ยี่สิบหก ปีนะปัญหาต่างๆที่ประเดประดังเข้ามาความทุกข์ทั้งเรื่องส่วนตัวทั้งเรื่องการงานทั้งเรื่องครอบครัวนะครับโอ้โหประเดประดังเข้ามาเรียกว่าหลังชนฝา ถ้าไม่สามารถที่จะหยุดความคิดต่างๆเหล่านี้ได้หรือไม่สามารถทุเลาความคิดให้แผ่วเบาลงได้นะครับต้องบอกอย่างเดียวว่ามีโอกาสนะครับที่จะนะเป็นเขาเรียกนะวิกลจริตได้เหมือนกันนะหรือไม่ก็เป็นลักษณะป่วยโรคซึมเศร้าอย่างคนสมัยเนี้ยนะเพราะฉะนั้นนี่คือประสบการณ์ตรงเลยนะครับเล่าสู่กันฟัง เมื่อมีหนทางเดียวเท่านั้นคือจะต้องสู้และต้องชนะเท่านั้นไม่มีหนทางอื่นนะคือทำอย่างไรให้ความคิดที่เล่นงานเราอยู่ในขณะนี้ในขณะนั้นนะครับความคิดที่ร้ายๆความคิดที่เป็นอกุศลนะความฟุ้งซ่านต่างๆความคิดที่มันไม่หยุดเนี่ยเล่นงานเราเนี่ยจะทำอย่างไรนะครับเพราะนั้นด้วยความที่ตัวเองมีนิสัยมุ่งมั่นจริงจังทำอะไรต้องให้สำเร็จเนี่ย นะจึงตั้งสัจจะนะเป้าหมายไว้ว่าฉันจะต้องบริกรรมพุทโธพุทโธพุทโธเนี่ยให้ได้ต่อเนื่องนะครับถ้าทำไม่ได้ฉันจะไม่ยอมแพ้พูดง่ายๆนะครับเพราะฉะนั้นก็ทำให้สำเร็จเลยนะหนึ่ง สอง สามวันแรกไม่ได้ฉันจะตั้งทำให้สำเร็จฉันก็พุทโธพุทโธนะทั้งวันทั้งคืนเลยนะครับนะทั้งต่อเนื่องอ่ะนะครับตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงอ่ะพยายามทำให้ได้เว้นไว้แต่นอนหลับนะเพราะนอนหลับใครจะไปพุทโธได้ใช่ไหมก็พุทโธตั้งแต่ตื่นนอนนั้นพอรู้ตัวก็พุทโธตั้งแต่เช้านะยันเย็นเลยทำการงานก็พุทโธทั้งวันเนี่ยนะเราก็ทำอย่างเงี้ยนะครับนะวันที่หนึ่งนะยากแค่ไหนก็พยายามทำให้ได้วันที่สองวันที่สามวันที่สี่นะพยายามทำให้ได้นะเป็นอาทิตย์นะก็ทำนะเป็นเดือนก็ทำผ่านไปหลายเดือนก็ทำพูดง่ายๆนะครับต้องทำต่อเนื่องนะทั้งวันนะทั้งคืนนะทั้งอาทิตย์นะทั้งเดือนนะแล้วก็ทั้งปีเลยนะครับบอกไว้ก่อน นะเพราะผมใช้การฝึกเจริญสติภาวนาเนี่ยนะผมบอกนะครับว่าไม่มีงานไหนที่ยากเท่านี้อีกแล้วนะที่มันยากเพราะว่า ยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับเว้นไว้แต่ท่านนอนหลับนะถ้าท่านยังไม่นอนนะท่านต้องพุทโธพุทโธพุทโธหายใจเข้าพุทหายใจออกโธหายใจเข้าพุทหายใจออกโธ นะต้องบริกรรมอย่างต่อเนื่องไปเรื่อยๆนะครับนะผมเล่าสู่กันฟังเลยนะว่าผมเนี่ยทำต่อเนื่องได้ทั้งวันเลยนะได้ทั้งคืนนะทั้งอาทิตย์ นะทั้งเดือนทั้งปีเลยนะทำตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด นะถึงปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า นะครับอันนี้คือประสบการณ์ตรงเลยนะครับต้องบอกว่าสุดท้ายเนี่ยถ้าเรามีความเพียรพยายามมีความอดทนมีวินัยมีความมุ่งมั่นมีสัจจะอธิษฐานตั้งใจจริงแล้วเราจะสามารถทำได้นะครับในที่สุดแล้วเนี่ย เมื่อผมทำได้ต่อเนื่องนะครับทั้งวันทั้งคืนนะครับทั้งอาทิตย์ทั้งเดือนแล้วก็ทั้งปีนะครับจิตที่มันมีอาการแส่สายคิดฟุ้งซ่านไม่หยุดนะครับความคิดร้ายๆที่มารบกวนทำให้เราเป็นความทุกข์เนี่ยมันก็ค่อยๆเบาลงเบาลงแผ่วลงแผ่วลงเรื่อยๆนะครับจนสุดท้ายเนี่ยเราพบกับความสงบนะความสุขนะความปิติในสมาธินั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นหัวใจสำคัญอยู่ที่ความเพียรพยายามความอดทนความตั้งใจจริงสัจจะแล้วก็ที่ฐานในจิตใจเรานะครับ แล้วท่านจะสามารถทำได้นะครับนะคล้ายๆกับเรื่องของการศึกษาเล่าเรียนนี่แหละครับถ้าเกิดใครมีจริตนิสัยนะของการที่เป็นคนที่ทำอะไรทำจริงจังทำอะไรมีวินัยมีความเพียรพยายามมีความอดทนตั้งสัจจะอะไรก็ทำได้เนี่ยก็มาใช้ในการประพฤติปฏิบัติธรรมนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ